นหักไปล้มไปแค่หมดพลังเท่านั้นครับ ดูที่อาวุธครับใครออกเยอะเข้าเป้าเยอะที่สุดครับ
เพชรสยามจิตเมืองนนท์วันนี้จะเจอกับนักมวยจากสปป.ลาวคำพาเชื้อสว่าง
จิตเมืองนนท์นี่ดังอยู่แล้วครับคุณสมจิตว่านแก้วสร้างมวยเอกมาเยอะครับเอาครับรัวแล้วครับทางด้านของ คำพาเชื้อสว่างเอาครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ นี่ครับเกมของคำพา มาจ้วงก่อนเลยครับ มาแข้งหนักๆโอ้ยโดนขวาบวกจิ้มซ้ายเข้าไปเอาครับ
เลยครับ คำพาเชื้อสว่างมั่นใจเลยครับยิ่งต่อยโดนก็เพิ่มความมั่นใจสร้างความมั่นใจครับโอ้โหอัปเปอร์คัตครับ
เอาครับ เอาครับ เราดูที่อาวุธนะครับเราดูที่อาวุธครับไทย ไม่มีทรงมวยไม่มีเหลี่ยมตัวครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับโดนหักไปล้มไปแค่หมดพลังเท่านั้นครับ ดูที่อาวุธครับใครออกเยอะเข้าเป้าเยอะที่สุดครับ ยิงซ้ายกับขวาออกไม่ออก ออกไม่ออกครับ อ้าวครับโดนหมัดเข้าไปอ้าวอะไรกระเด็นครับอะไรกระเด็นครับ
รอง้าเลยครับรอแบบเนื้อๆครับเพชรสยาม โอ้โหต่อยได้ทีหนึ่ง ออกแข้งขวาแล้วออกได้ดีนะครับทางด้านเพชรสยามครับโอ้แต่เจอหมัดซ้ายของคำพายเล้ยครับโอ้โห
โอ ย เจอศอกตั้งงัดเข้าไปครับมา
แขนซ้ายนี่ไม่เลยครับ
45 วินาทีเอา
ออกแข้งขวาแล้วออกได้ดีนะครับยกนี้ครับเพชรสยามครับ แหมบริเวณเบ้าตาขวานี่บวมเหมือนกันครับโอ้โหเจอหมัดขวาครับลูกนี้2 หมัด3 หมัดโอ้เอ้า
เลือกเลยครับโชว์เลยครับแน่นอนครับอยู่ที่คำพาเชื้อสว่างครับ ดูครับจังหวะรัวกำปั้นใส่เป็นชุดเลยครับ ลูกเนื้อเนื้อครับแต่ว่าเตะแล้วเฉยๆนะครับทางด้านของคำพากลับสวนอีกต่างหากครับดูครับ ตบขวาแล้วจิ้มซ้ายเข้าไป ดูจังหวะงัดหมัดครับปึ้ง งัดซ้ายแล้วสับศอกขวาครับงัดขวาแล้วสับศอกซ้ายลำตัวตั้งศอกสู้ครับ สับอีกทีหนึ่งครับติดการ์ด เป็นปลายเท้าหลังเท้านะครับ พอเข้าวงในก็รวบเข้าไว้ครับ
นี่ครับโอ้โหต่อยหมัดนี่แม่นเหมือนกันครับ คำพาหมัดซ้ายครับซ้ายยาวๆครับ
เป็นปลายหมัดนะครับจังหวะดึงถอยหลังโอ้ยศอกเข้าไปดีว่าติดซอกคอนะครับ
นี่ครับแข้งขวาเนื้อๆเลยครับโอ้โหง้างไต่มาสวยเลยครับลูกนี้ นี่ครับจ้วงคืนเลยครับทางด้านของคำพาเชื้อสว่างและดูชุดสุดท้ายครับโดนไปนี่ซึมเลยนะครับ หมัดขวาของเพชรสยามครับเนื้อเนื้อเน้นๆโอ้โห
The red corner เพชรสยามจิตเมืองนนท์จากประเทศไทยครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์